ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับผมวันนี้มีเทคนิคดีๆอีกแล้ว <coughs> โอ้ขออภัยท่านผู้ชม วันนี้มีเทคนิคดีๆอีกแล้วกับการใช้จุด22 จุด22ล่าหนูใช้ปืนลูกกรดล่าหนู ไปหยอดข้าว ไปหยอดยิง โดยใช้เลเซอร์ ทุกคนก็รู้ ทุกคนก็เคยทำ ช่องอื่นบอกหมด ช่องผมก็บอกหมดเหมือนกันครับผม การใช้จุด22ไปยิงหนูกองข้าวเราไปหยอดข้าวไปกองข้าวไว้แล้วก็ พอมันเข้ามาเราก็ยิงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเอามาให้ดู เทคนิคนี้ ขออนุญาตเคลียร์ โอเค เทคนิคนี้ใครก็รู้ มันอาจจะเป็นวิธีที่ 88 89 ก็ได้ นี่ใช้เลเซอร์แต่ทุกคนจะรู้ไหมว่าวิธีตั้งเลเซอร์เขาตั้งกันยังไง โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดู วิธีการตั้งเลเซอร์ในการ ล่า อะไรล่าหนู <laughs> ล่าหนูนาเดี๋ยวขอเดินไปหยิบ ประแจหกเหลี่ยมแป๊บนึง ลืมหยิบมาไว้อุปกรณ์ถ่ายคลิปไม่พร้อมยังจะทำมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมอีก ไม่ว่ากันเนาะ ขออนุญาตหยิบประแจหกเหลี่ยมเพราะว่ามันต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมในการตั้ง มุมองศาของเลเซอร์ได้มาแล้วนี่ประแจหกเหลี่ยมเล็กๆ <coughs> น่าจะเป็นเบอร์ 0.5 นะครับทุกคน เดี๋ยวช่างหำพามาดู เราจะล่าหนูในระยะไหน เราจะล่าหนูในระยะไหนล่ะทีนี้ เราจะล่าหนูในระยะประมาณ5 เมตร ในระยะประมาณ5 เมตร เราจะตั้งเลเซอร์ยังไง ก่อนอื่นให้เพื่อนๆ FC ที่ใช้ปืนลูกกรดนะครับผม ถอดลูกเลื่อนออก แล้วก็ทำการติดตั้งเลเซอร์เข้าไปให้แน่นหนาถาวร ต่อไปก็ มันจะเห็นไหมนะ ต่อไปก็ทำการเปิดเลเซอร์ แล้วก็ให้ระยะที่เราตั้งก็คือระยะที่เราไป หยอดข้าวไว้ก็ประมาณ5 เมตร 6 เมตรก็แล้วแต่หรือใครแม่นๆนะก็10 เมตร15 เมตรไปเลยก็ยิ่งดีหนูจะได้ไม่กระโดดหนีเวลาเราไปยิง เวลาเราตั้งก็เราถอดลูกเลื่อนออกแล้วก็เปิดเลเซอร์จากนั้นทำการเล็งไปที่ รู ให้เรามองลอดรูลำกล้องไปเลย มองลอดรูลำกล้องไปเลยแล้วก็ปรับให้จุดสีแดงอยู่ในรูของลำกล้องที่เรามองเห็น ก็ปรับ ขึ้นลงซ้ายขวาใครชอบ ยังไงก็ปรับอย่างนั้น ปรับให้คือเราสองรูปรับเลยนะทุกคน สองรูแล้วก็ปรับเอาเลยเพราะว่าเราไม่ต้องไปยิงลองอะไรให้มันเปลืองลูกกระสุนหรอก เราส่องในรูถ้าในรูมองเห็น โอเค นี่ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าในรูมันเป็นยังไงนะ กลัวเพื่อนๆจะไม่เห็นนะ นี่ เวลาเราปรับนะทุกคน เวลาเราปรับไหนอะรูนั่นเห็นไหมทุกคนทุกคนมองทะลุรูลำกล้องไปก็จะเห็นจุดเลเซอร์สีแดงๆนะ เห็นไหมเอ่ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง น่าเห็นไหม นะ จุดลูกกระสุนกระทบ ก็จุดเลเซอร์ ง่ายนิดเดียวง่ายไหมล่ะทุกคนง่ายไหมล่ะ วิธีของช่างหำ ดีกว่าอาจจะไปเล็งเป้าแล้วก็ยิงแล้วก็ปรับเล็งเป้าแล้วก็ยิงแล้วก็ปรับ เทคนิค เมื่อปรับตั้งได้แล้วก็เคาะเคาะ เคาะเคาะเคาะ เคาะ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  เอาดับไปเลย เอาไม่ติดเอาไม่ติด ติดไหม เอาเคาะแล้วตายเลย ตายเลยทีนี้ ไม่ติดแล้วทีนี้ เอาเลเซอร์ผมมันไม่ดีนะทุกคนนะเคาะไปแล้วก็ดับไปเลยนะ นึกว่าจะไม่ติดไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูแล้วเคาะเพื่ออะไรเพื่อเวลาเราถือสะพายไปนั่นไปนี่ เผื่อมันกระแทกหรือมันเคลื่อนมันจะยิงไม่โดนเอา เคาะแล้วก็เมื่อกี้ผมเคาะแรงไหม <coughs> เคาะแล้วก็มาส่องดูว่าจุดเลเซอร์มันยังอยู่ดีไหม โอ้โห ยังเป๊ะเวอร์เหมือนเดิมนะครับแสดงว่า เลเซอร์ของเรา ไม่เคลื่อน หรือจะเคลื่อนนิดนึง เคลื่อนก็ไม่เคลื่อน ไม่เคลื่อนทุกคนไม่เคลื่อนไม่เคลื่อนไม่ต้องปรับโอเคครับผม เป็นยังไงครับสำหรับเทคนิค การล่า โดยใช้เลเซอร์ ไม่ต้องไปยิงไม่ต้องไปทดลองยิงให้มันยุ่งยากทุกคน โอเค <coughs> เดี๋ยวเย็นนี้ <coughs> เดี๋ยวเย็นนี้ออกหมายครับ เจอกันทุกคน เดี๋ยวเย็นนี้ออกหมายเจอกันแน่นอนเจอกันทุกคนเจอกันเจอกันเจอกันเย็นนี้ครับผมสวัสดีครับ